เที่ยง 45 แอร์เอเชียภูเก็ต ตอนนี้ถึงสนามบินแล้วนะคะ ออนกับป๊าไปจอดรถอยู่ ออยไปรออยู่ที่ร้านอาหารแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน เพราะตอนนี้เวลาเหลือค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวค่อยไปเช็คอินกัน กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังทยอยแบ่งของกันอยู่ เพราะว่าแบ่งน้ำหนักกระเป๋าให้มันเฉลี่ยกัน <laughs> เพราะว่าซื้อไว้ไม่ได้ครบทุกคนนะคะ ครอบครัวเราแบบเป็นอย่างนี้ทุกทริปเลยก็คือจะซื้อไว้สักประมาณ 20 โล 40 โลอะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนก็คือถือขึ้นเครื่อง แล้วก็เอาพวกหนักๆหรือว่าของเหลวอะไรเงี้ยมารวมกันในใบเดียวนะคะ
แล้วก็อันนั้นเอาสีน้ำตาลมาเอาของออน ออนมีสองใบ
ตอนนี้ถึงที่สนามบินภูเก็ตแล้วนะคะ ก็คือแยกตัวกันป๊าไปรับรถที่เช่าเอาไว้ ออมก็คือมารับอีกแบรนด์หนึ่งก็คือรถอะเช่าไว้2เจ้านะคะ แล้วก็ที่เหลือแม่ออนออยก็คือเราเอากระเป๋าที่โหลดอยู่ อ่ะพูดสิ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ท่าอากาศยานอีกแล้วอ่ะ
เอาใหม่ 3 2 1
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ท่าอากาศยานสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ตอนนี้อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
อยู่ที่ภูเก็ตแล้วนะคะกำลังรอรถอีกหนึ่งคัน คันแรกเราได้เป็นสีแดงนะคะ Camry
เป็นไม่ใช่
เอ๊ะไม่ใช่อีกแล้ว
นิสสันอะไรวะ นิสสันอะไรนะ
Camera
อัลเมร่า
อัลเมร่า
แต่ว่ารอบนี้มาหลายคนนะคะ ก็เลยเช่าเป็น 2 คันแล้วทำไมไม่เอาแบบเป็นแวนคันใหญ่คันเดียว
ต้องเป็นสองคัน
ก็เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อจุกจิกคนนี้จะแวะเซเว่น
ใช
อัน่นี้จะแวะแบบไปโรงแรมก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ตอนนี้ก็คนมาครบแล้วนะคะ
7 28
รถได้2คันแล้ว อันนี้เป็นรถอีกคันนึงเดี๋ยวพาไปดู
เธอจะไปคันไหน
รถอีกคันนึงนะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวแบ่งคันก่อนว่าใครนั่งคันไหน แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านข้าวเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะร้านแรก ให้ทายว่าร้านอะไรดังมาก
ตู้อะไรนะฮะตู้อะไรนะฮะ
ออกมาภูเก็ตแบบ 3-4 ครั้งแล้ว ไม่มีโอกาสได้แวะมาสักที เพราะว่าแบบ list ร้านอาหารอร่อยอะเยอะมาก แล้วคือครั้งนี้ได้มาแล้วนะคะ ก็คือตู้กับข้าวนั่นเองค่ะ
และเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงขนมหวานค่ะ ด้านหน้าร้านพลาดไม่ได้ก็ต้องเป็นขนมถ้วย
ก็ได้เอามากิน
อ๋อ
เขาบอกอันไหนก็ได้
ปาชีเอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันไหนก็ได้เอามากินนะคะ
ของออยคือชาเขียว
แค่แล้วอันเนี้ยชาเขียว
อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
อันนี้คือไอซ์มัทฉะ
เป็นบูกานะ
เป็นบูกานะ
เป็นบูกานะค่ะ
ฮะ
ของออมเป็นเกนไมฉาใส่นม
อันนี้คือเกนไมฉะใส่นม เป็นข้าว
ไม่ใช่นี่ชาเขียว
ใช่ข้าว คั่ว
อันนี้อร่อยดีหอมข้าว
ชอบแบบไม่มีนม
เออออยก็ชอบแบบไม่มีนมแต่อันนี้นุ่ม นุ่มนวล
หลังจากกินข้าวแวะนู่นนี่กันเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็กำลังจะไปแวะหาเพื่อนแม่ที่อยู่ที่ภูเก็ตนะคะน่าจะประมาณ2บ้านเดี๋ยวพอแวะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปเข้าโรงแรมกันค่ะวันนี้พักที่กะตะธานีนะคะตอนนี้ถึงที่โรงแรมแล้วนะคะก็เดี๋ยวเช็คอินก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปดูที่ห้องกันค่ะค่ะ
ก่อน
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ Welcome drink นะคะเป็นน้ำใบเตยผสมวุ้นโอเอ๋ว ไม่รู้ <laughs> คือวุ้นของภูเก็ต
เอ๊ะยังไง
นะคะรบกวนคุณผู้ชายเฉพาะชื่อคุณผู้ชายท่านเดียวได้
อร่อย หวาน
กำลังทำอะไร
อันนี้เป็นแบบคัดกรองของทางโรงแรมนะคะว่าแบบเรามีไข้ไหมเดินทางจากไหนไปไหนอะไรอย่างงี้ต้องทำทุกคน
คือตอนนี้ถ้ามีไข้คือนอน
ก็คือให้ออกไปนอนที่สระว่ายน้ำห้ามขึ้นห้อง
กลางถนน
โอเคตอนนี้เดี๋ยวไปห้องพักกันนะคะใช่ไหมคะ
ใช่เลยจ้ะใช่เลยจ้ะยาหยี
<laughs> ขนลุกกูขอห้องริมไปละ
เดี่ยว
คือไม่อ่ะงั้นเอา
ขอดูก่อน
เราได้แย่งชิงห้องมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> มี4ห้องเราจะเอาห้องริมมาเรียงกันเลย1 2 3 4ว้าวว้าวอ้าวแล้วอันนี้คือเขาเสียบไว้ให้อยู่แล้วเหรอใช่ไหมอ่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวพามาดูห้องนะคะนี่ก็เป็นเตียง <laughs> นี่ก็เป็นโซฟา หมดแล้ว แค่นี้เลยเปิดไปก็จะมีม่านโปร่งแล้วก็เป็นวิวนะคะแต่ว่าให้ดูวิวตอนนี้มันก็มืดเนาะเพราะว่าเรามาถึงค่อนข้างค่ำแล้วนะคะมีคนมาไปเปิดประตูก่อน
สวัสดีครับกระเป๋าครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
เออว่ะลืมเลย ขอบคุณค่ะ อ๋อเรามีถุงที่ไปรวมกับของคนอื่นอีกนะ
เดี๋ยวเราค่อยไปเอา
อ๋อฮะฝั่งหน้าประตูก็มีตู้นะคะว้าวมี เสื้อคลุมให้มีโต๊ะรีดผ้าให้ด้วยมีเตารีดด้วยอ่ะห้องน้ำก็มีทั้งเป็นฝักบัวโซนเปียกแล้วก็เป็นนี่ เซ็กซี่ปะ
เห็นนะ
ก็คือมีอ่างอาบน้ำนะคะ เห็นอะไร
ข้างนอกเห็นหมดเลย
ก็เห็นหมดเลย แต่ว่าสามารถปิดม่านได้ แต่ว่าม่านเขาก็เป็นแบบ เฮ้ย ปิดได้ปะปิดได้ แต่ว่าเป็นม่านแบบไม่ทึบมากอะ่ะ
ต้องปิดจากข้างนอก
ก็โอเคนะคะ เพราะว่าที่ออมมาเนี่ยออมมาตอนช่วงที่เขามีโปรโมชั่นพอดีคือเราจองห้อง deluxe เอาไว้ แต่ว่าออมได้อัปเกรดห้องมาเป็น junior suite ocean front นะคะ ก็คือมองไปก็จะเป็นวิวทะเลเลยหาดทราย แล้วคือตรงนี้ติดหาดเลยนะ ก็ประมาณนี้นะ
เตียงเตียง
ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวขอเก็บของจัดสัมภาระอะไรอะไรอะไร
อะไรอะไร
พูดลิ้นเปรี้ยวแหละก็เดี๋ยวขอจัดของเก็บสัมภาระอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวสักแบบครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะออกไปกินข้าวกันที่ตลาดนัดชิวานะคะ ตอนนี้ถึงตลาดนัดชิวาแล้วนะคะ ก็คนเยอะมากของขายเยอะมาก เป็นที่ที่คลึกครื้นที่สุดคิดว่าภูเก็ตอะตลาดจะแบบคนแบบไม่ค่อยมีช่วงนี้แต่ว่าอันนี้คือแบบว้าวเลยคือแบบว่าชอบเดินตลาดแบบนี้มากนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเดินตลาดกันเดี๋ยวแวะกินข้าวกันก่อนเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเริ่มหิวแล้ว ก็วันนี้มากินล้างเล้งนะ <laughs> อันนี้อยู่ที่ร้านเล้งแซบนะคะ เดี๋ยวกินข้าวก่อน อุ้ยใกล้เกิน กลัวแบบเสียงไม่ได้ยินใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้ไมค์แบตหมดไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะไปเดินตลาดกัน ถ้าเกิดแบบพูดเสียงเบาหรือว่าพูดแล้วแบบไม่ค่อยได้ยินอะไรอย่างเงี้ยก็ขออภัยด้วยแม่เดี๋ยวไปเดินเที่ยวกัน กลับมาอยู่ที่โรงแรมแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน7นาทีแล้วนะคะ หลังจากกลับมาจากตลาดใช่ไหม ทุกคนก็ไปรวมตัวกันอยู่ห้องปานะคะ แล้วก็แบบคุยเรื่องนู่นนั่นนี่กันยาวจนถึงแบบดึกขนาดนี้นะคะ ก็ตอนนี้เพิ่งจะแยกย้ายก็เดี๋ยวไปอาบน้ำลบหน้าแล้วก็นอน คือพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ามาก เพราะว่าพรุ่งนี้มีแบบนั่งเรือข้ามไปเกาะนะคะ ซึ่งนัดกับทัวร์ว่าจะไปเจอกันที่ท่าเรือตอน8โมงเช้านะคะ คือต้องรีบนอนได้แล้ว เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ morning เช้าวันที่2นะคะ วันนี้ก็อย่างที่บอกเนอะเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมตัวเพื่อขึ้นเรือไปเที่ยวเกาะกันนะคะ ตอนนี้ก็ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปกินอาหารเช้ากันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะลงไปกินอาหารเช้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะกินตัวนี้กันก่อนเลยค่ะ เป็นคอลลาเจนนะคะ ช่วงเนี้ยออมมีถ่ายงานเยอะ ออมมี cast งานโฆษณา ออมมีแบบถ่ายงานถ่ายรีวิวนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ก็คือออมจะปล่อยให้ผิวเสียไม่ได้นะคะ บอกเลยว่าออมมาดูแลผิวตัวเองหนักมากนะคะ ทั้งแบบสครับผิวทาครีมกันแดด ทาครีมบำรุงนะคะ คือมันดูแลภายนอกอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหม มันก็ต้องแบบมีการดูแลจากภายในด้วยนะคะ ออมก็เลยมีตัวช่วยก็คือ vifcollagen ตัวนี้นะคะเนื่องจากวันนี้เราต้องค่อนข้างทำเวลานะคะ เดี๋ยวออมจะชงกินก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆว่ามันดียังไง เทลงไปเลยนะคะ นี่อีกอย่างหนึ่งที่ออมชอบมากคือ อันนี้มันเป็นรสส้มยูสุนะคะทุกคน หอมกลิ่นส้มมาก เอาตรงๆเลยนะ หลังจากที่ออมกินมาสักพักนะคะ รู้สึกได้เลยว่าเขาใส่สารสกัดมาแบบจัดเต็มเข้มข้นมากนะคะ ก็กินไปเลย อร่อยมาก ไม่คาวเลยนะคะ แล้วพอมันเป็นรสส้มอะค่ะทุกคน มันจะมีความเปรี้ยวมากกว่าความหวาน พอกินเข้าไปมันรู้สึก fresh นะคะ สดชื่น คือแบบพร้อมที่จะไปใช้ชีวิตต่อไปแล้วในวันนี้ ส่วนประกอบสำคัญของตัวนี้นะคะ เขาคือ hydrolyzed collagen นะคะ เขาจะมีโมเลกุลเล็ก ก็เลยสามารถดูดซึมได้เร็วกว่าคอลลาเจนทั่วไปอะได้ถึง 4 เท่านะคะ และเขาใส่คอลลาเจนมามากถึง 10,000 มิลลิกรัมนะคะ ถือว่าเป็นปริมาณที่สูงมากๆนะคะสำหรับแบบคอลลาเจนแบบซองชง และเขายังใส่สารบำรุงอื่นๆนะคะ ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยมากถึง 16 ชนิด ใครที่กลัวอ้วนนะคะว่าพวกคอลลาเจนเนี้ยเขาก็จะแบบมีรสหอมหวานอย่างนี้ใช่ปะตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าเขามีการใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลนะคะ ก็คือเป็นน้ำตาล 0% เลย sugar free เลยนะคะ คือเราจะกินคอลลาเจนตัวนี้เข้าไปเยอะขนาดไหนนะคะ เราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความอ้วนเลยค่ะ และตัวนี้นะคะยังสามารถป้องกันข้อและกระดูกเสื่อมได้ด้วยนะคะ ผู้หญิงอย่างเราเนาะนี่ออมเพิ่งผ่านวัย 30 มายกๆพวกคอลลาเจนอะไรเงี้ยมันก็จะค่อยๆเสื่อมลงเสื่อมลงนะคะ เพราะฉะนั้นการกินอะไรเสริมเข้าไปแบบนี้คือช่วยได้มากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะทริปนี้ออกมาเที่ยวทะเลใช่ไหมเขาสามารถช่วยปกป้องผิวเราจากแสงแดดได้ด้วย ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังนะคะ แล้วก็ให้วิตามินซีที่สูงมากด้วยค่ะ วิธีกินนะคะ คือสามารถกินตอนไหนก็ได้แหละจริงๆ แต่ว่าถ้าให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะออมก็แนะนำให้กินตอนท้องว่างๆเนอะอย่างออมเนี้ยตื่นมาก็จะกินเลยทุกเช้านะคะนี่แล้วเดี๋ยวออมจะให้ดูผิวออมใกล้ๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ คือยังไม่ได้แต่งหน้านะ คือหลังจากกินมาสักพักอะรู้สึกเลยนะว่าหน้ามันไม่ได้แห้งเหมือนเดิม อย่างที่รู้กันเนอะออมผิวแห้งมากนะคะ แต่คอลลาเจนตัวนี้ช่วยได้มากจริงๆก็คือผิวอะมันจะมีความแบบเรียบเนียนอะแล้วก็ช่วยเรื่องกระจ่างใสได้ดีมากๆนะคะ อย่างออมถ่ายงานเจอไฟตากแดดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยให้ผิวเราแบบทนต่อแสงแดดมากขึ้นนะคะ ผิวเราก็จะคล้ำเสียได้ยากขึ้นนั่นเองค่ะ ใน1กล่องเขาจะมีแบ่งเป็นซองเล็กๆ แบบนี้นะคะจำนวน 10 ซอง ราคา 890 บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ กับสารสกัดที่เขาแบบจัดเต็มอัดแน่นมาให้เรานะคะสำหรับใครที่สนใจ Viv Collagen ตัวนี้นะคะ อยากมีตัวช่วยดีๆแบบออมเนี่ยก็หาซื้อได้ง่ายๆเลยค่ะ ที่ LINE แอดที่ออมขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook กับ IG เขาได้เลยค่ะ หลังจากที่ทุกคนกินข้าวเสร็จนะคะ แล้วก็วิ่งกันเลยค่ะ <laughs> ทุกคนวิ่งมาจากที่ห้องบ้าง วิ่งมาจากห้องอาหารบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้ใกล้ถึงเวลานัดกับโปรแกรมทัวร์ท่าเรือแล้วนะคะ นี่แล้วแต่งหน้าไม่ทันด้วยจ้ะแม่ ให้ดู เดี๋ยวไปเจอกันที่ท่าเรือเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปแต่งหน้าตรงนู้นแล้วกันเนาะทันเวลาพอดีเป๊ะ 8:00
อันนี้คือทำอะไร
แต่งหน้าไงแต่งไม่ทันนะเมื่อเช้า
คุณมีเวลาอีก 5 4
เดี๋ยว
3 2
แอด ไม่ได้มึงต้องเงียบเลยนะตอนนี้ ขึ้นเรือมาถึงนะคะเขาจะให้ใส่เสื้อชูชีพก่อนทุกคนเพื่อความปลอดภัยนะคะเดี๋ยวจะพาลงไปดูห้องน้ำข้างล่างเรือใหญ่อยู่เด้อก็คือน่าจะช่วงเนี้ยเขาไม่ค่อยมีคนเที่ยวเยอะแหละแล้วเขาก็มีเรือที่แบบขนาดใหญ่กว่าอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนอัปเกรดให้เรานะคะคราวนี้ก็ได้เรือเป็นคาตามารันนะคะคือแบบใหญ่กว่าสปีดโบ๊ทขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะคาตามารันก็คือเรือใบอะเรือใบสวยๆนะคะอ้าวไม่ใช่ห้องน้ำว่ะ <laughs> มันเป็นห้องนอนแบบห้องพักนี่ห้องน้ำอยู่นี่อันนี้ก็คือเป็นห้องน้ำเล็กๆนะคะสามารถทำธุระส่วนตัวได้มีกระจกแล้วก็มีอ่างล้างมือตรงนี้จริงๆห้องนี้มันก็คือน่าจะนอนพักได้แหละถ้าเกิดแบบเหนื่อยๆเนาะก็คือมีฟูกให้นะคะแล้วก็ข้างในนี้เป็นเรือที่แบบมีหลังคามีโต๊ะมีโซฟานะคะมาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะจองแบบนี้สะดวกกว่าเยอะเลยเนาะเป็นเหมาลำนะคะอันนี้คือจองแบบเหมาลำไม่เกิน10คนก็จะได้เรือขนาดนี้นะคะค่ะใช้เวลากี่นาทีนะคะ
ไปถึงเกาะใช่ไหม
ใช่
45 นาที
40เองเหรอถ่ายได้แค่500รูปเองโอเคเดี๋ยวพาเดินดูข้างหน้าเรือนะคะระวังเด้อคนถ่ายค่ะเกาะเชือกมานะคะเกาะเชือกตามดิฉันมาอ๋อนึกว่ามันจะเป็นแบบร้อนเขามีแบบผ้าใบหลังคาให้ด้วยนี่นี่นี่มันเป็นเรือใบแบบสวยนะ ว้า เท่เด้อเพราะปกติขึ้นแต่สปีดโบ๊ทนะคะตรงนี้คือข้างหน้ามีแบบที่ให้ถ่ายรูปแบบดิวอริสรา <laughs> ได้แต่อยากได้แดดอ่ะมันน่าจะเก็บได้เดี๋ยวบอกให้เขาเก็บให้ก็ได้แต่ว่ามันก็จะร้อนคือเราก็ต้องแลกนะคะถ้าเราจะเอาแสงสวยเราก็ต้องเอาผ้าใบออกใช้เวลาเดินทางไปถึงเกาะเฮประมาณ45นาทีนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบเปลี่ยนเสื้อผ้ามาถ่ายรูปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นชุดเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ละคนก็คือหามุมถ่ายรูปกันสุดฤทธิ์เพราะว่าใช้เวลาแบบแค่แบบไม่ถึงชั่วโมงก็จะถึงเกาะแล้วนะคะเราต้องใช้บรรยากาศวิวเรือให้คุ้มนะคะชุดสวยไหมชุดจากร้าน Bikini Wish Shop นะคะ support หลายชุดมากเลยขอบคุณมาก
เอาเขียงมา
ตอนนี้ถึงเกาะแล้วนะคะเดี๋ยวเราลงไปที่ชายหาดกันก็คือเมื่อกี้มีการตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวขึ้นไปเล่นที่ชายหาดก่อนถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแป๊บหนึ่งแล้วก็ก่อนกลับอะพี่เขาจะพาไปดำน้ำนะคะตรงแบบข้างๆนี่แหละแถวนี้แหละไปที่เกาะกัน ถึงเกาะแล้วทุกคนคือเดินขึ้นนำไปที่หาดแล้วนะคะแต่ว่าออมช่วยออนแต่งตัวอยู่เมื่อกี้ นี่หันมาดูทางนี้คือเกาะคนน้อยมากนะคะนี่ออกมาเกาะเฮนะคะคือออกมาเคยมาแล้วแต่ว่าตอนนั้นอะนักท่องเที่ยวแบบเต็มมากแต่ว่าช่วงเนี้ยดูดีเหมือนแบบหาดส่วนตัวเลยอะเมื่อกี้พี่คนขับเรือบอกว่าจอง VIP มาให้ครอบครัวเราโดยเฉพาะชั่วโมงนึง <laughs> พูดเล่น จะต้องสูงแข่งกันสูงกว่าจะต้องสูงกว่าให้ได้ ออยหัวจะชนข้างหลังแล้ว
อันนี้ทำอะไร
กำลังลงรูปนะคะ เป็นการโพสต์งานรีวิวนะคะ มาโกะก็ยังต้องทำงานแก ไม่เป็นไรค่ะ ชอบของงานอีกเยอะๆนะคะ อร่อย
เค็มเค็มเค็ม เมาแล้ว
ดีนะดีนะดีนะ อะไรเนี่ย <laughs> นี่ไปที่อื่นนะกูเมาแล้วนะ คนยื่นอะไรให้มากินหมดเลย อ้าว ไม่ใช่น้ำมะพร้าวเหรอ ไม่ใช่
มะพร้าวปลอม
ไม่ใช่เป็นแอลกอฮอล์อะ
อันไหนอร่อยกว่า
คนละแบบอะ
โอ้โหไกลเชียว
เร็ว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 
หนึ่งสองสาม
ออนมึงซ้ำตอนไหนเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม ไม่เอา หนึ่งสองสาม ได้ยังได้ยัง
ขึ้นจากเกาะเฮมาแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะนั่งเรือไปตรงที่ดำน้ำกันนะคะ อยู่ใกล้ๆเนี้ยแหละ มันจะเป็นโซนเวิ้งหนึ่งของตรงรอบๆเกาะเฮเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเขาจะพาเราไป
ไม่มีไงแม่ไม่ได้เอามา
มีกูเอามาเผื่อนะ
อีโอ๊ตแม่งแดงแล้วอะ แปะไม่เป็นไรป๊า
ใครไม่ได้เอาที่แปะถุง
เอา
มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอพี่
ก็เราแปะ
จริงปะเนี่ย
อย่างเดียวเราไม่ต้องใส่อย่างอื่นแล้ว
อันนี้เรากำลังทำอะไร
ตอนนี้ถึงจุดที่ดำน้ำแล้วนะคะ ก็คนอื่นทยอยลงไปดำน้ำแล้วออมถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวกำลังจะตามลงไป
อ่ะออยสื่อสารหน่อย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะลงเล่นคนข้างล่าง เอ้ยรอเลย ดำน้ำมาแล้วนะคะ เมื่อกี้มีพี่เขาใช้กล้องลงไปถ่ายใต้น้ำให้ด้วยนะ เดี๋ยวก็ใช้เวลาเดินทางกลับประมาณเท่าเดิม 40-45 นาที แล้วก็ถึงฝั่งแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไอ้นี่ไหมเอาคลิปจากกล้อง
ใช่ เดี๋ยวเราจะเอากล้องที่ถ่ายใต้น้ำมารวมอยู่ในคลิปนี้ด้วย
เออลองจะสลับให้ดูเนาะมีหลายๆคน
แต่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้เยอะหรือเปล่า เพราะแต่ละคนดำได้นิดนึงขึ้นแล้ว
หายใจไม่ทัน
เย่ตอนนี้นะคะกลับมาอยู่ที่โรงแรมกันแล้ว หลังจากที่ลงจากเรือแล้วก็ไปแวะกินข้าวมาเมื่อกี้นะคะ แบตกล้องออมก็หมดเกลี้ยงเลยก็เลยเนี่ยรอกลับมาที่โรงแรมก่อนชาร์จแบตกล้องด้วยชาร์จแบตตัวเองด้วยนะคะ ก็คืออาบน้ำสระผมใหม่แต่งหน้าใหม่เรียบร้อยแล้วครอบครัวออมก็น่าจะพักผ่อนกันอยู่ตอนนี้ที่ออมออกมาก่อนก็คือออมไม่ได้นอนพักนะคะ แต่ว่าออมจะออกมาถ่ายรูปเล่นกันก่อน แล้วก็ออมเตรียม product มาด้วยก็คือนี่สครับมะขาม <laughs> ของออมเองนะคะ ก็จะเอามาถ่ายรูปตัว product กับพวกหาดทรายน้ำทะเลสวยๆอะไรเงี้ยเผื่อจะได้มีรูปเก็บไว้ใช้สต็อกตอนขายของนะคะ พระอาทิตย์ตกดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศเพราะว่าต้องใช้กล้องตัวนี้ในการถ่ายภาพนิ่งนะก็เลยไม่มีแบบบันทึกภาพเป็นวิดีโอให้ดูนะคะไปเดี๋ยวไปร้านอาหารกันเลยค่ะ ถึงร้านข้าวแล้วนะคะ มากินข้าวที่ร้านมุกมณีซีฟู้ดนะคะ มันจะอยู่ตรงหาดราไวย์นะคะ เข้ามาในซอยแบบลึกมากๆอ่ะมันจะมีร้านอาหารข้างหลังแบบหลายๆร้านเลยนะคะ แล้วก็จะมีตลาดของสดอ่ะอยู่ข้างหลังเลยก็คือเราสามารถมาเลือกของสดตรงนี้ได้เลยว่าเราจะกินอะไรแล้วก็เอาของสดเนี้ยไปให้ที่ร้านเขาทำได้นะคะ กลับถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คงจบแค่นี้นะคะ <laughs> เจอกันใหม่พรุ่งนี้ ก็ตอนนี้แยกย้ายกันไปอาบน้ำห้องใครห้องมันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปรวมตัวกัน น่าจะมีแบบกินกรุบสังสรรค์นิดหน่อย โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหนบ้างมา <laughs> ได้ยินเหรอ มันไม่ได้ตอบใหม่นะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหนบ้าง ค่อยมาเจอกันอีกทีนะคะ บ๊ายบาย ไม่เหม็น เช้าวันที่ 3 แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 9 โมงแล้ว <laughs> คือวันนี้ plan ของทุกคนก็คือตื่นสายได้จะออกไปไหนก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวนัดรวมตัวเจอกันอีกทีนึงอะตอนบ่ายโมงตรงนะคะ เพราะว่ารอบที่ออมจองเนี่ยออมได้เป็น late check out ได้ถึงบ่าย 2นะ ก็คือชิลๆเลยค่ะตอนเช้าวันนี้ นี่แล้วเดี๋ยวจะให้ดูผิวนะคะว่าเมื่อวานจากที่ไปตากแดดมาทั้งวัน เรียกว่าทั้งวันจริงๆนะ แล้วก็ช่วงก่อนขึ้นเรือออมทาครีมกันแดดไปแค่รอบเดียวนะคะ แต่ว่าผิวก็ไม่ได้ไหม้คล้ำเสียอะไรเลยนะคะ มีแต่สีผมอะเห็นปะที่ว่ามันออกเฟดน้ำตาลอ่อนลง เพราะว่าอาจจะโดนน้ำทะเลกัดมานิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้2คนเตรียมตัวกันเสร็จแล้ว และเดี๋ยวออมเปลี่ยนชุดลงไปกินข้าวก่อน เราจะใช้เวลาเดินทางไปถึงห้องอาหารประมาณ 2 วันนะคะ โคตรกว้างเลย นึกว่าอยู่ประเทศกระตะธานี ไกลจริง ไกลแบบไกลจริง
จริงเดินมา4 วันแล้วยังไม่ถึงเลย
ใช่ รวมเป็น6พอดี
สุดปัง ดี
อร่อยมาก นี่เลยขนมจีนแกงไตปลาขนมจีนน้ำยาก่อนเลย น้ำเต้าหู้ ไข่ลวกนะคะ ข้าวต้ม อันนี้ของโอ๊ต มื้อเที่ยงวันนี้นะคะ เรามากินกันที่ Three Monkey Restaurant นะคะ เป็นแนวแบบป่าๆเขาๆ พอกินข้าวเสร็จเราก็จะเดินไปที่ข้างๆ มันจะเป็นหนุมานเวิลด์ก็คือเป็นที่เล่น zipline แบบโหนสลิงนู่นนั่นนี่นะคะ ก็เข้ามานั่งในร้านแล้วนะคะ ตอนนี้มันจะมีโซนข้างบนที่เป็นแบบวิวที่นั่งโต๊ะแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นจะอยู่ข้างบนแต่ว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะมานั่งข้างล่างกันเป็นห้องแอร์นะคะ อ๋อ ร้านน่ารักเนอะ มันจะเป็นแบบ โดมโดมเพิงๆอย่างนี้นะคะ จริงๆก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ สวยมาก อุ้ยมันมีอีก มันมี ร้านเขาทะลุไปได้กว้างเลยอะ <laughs> มุมเยอะเวอร์ ก็ประมาณนี้นะคะ น่ารักดี แต่ออมว่าข้างบนน่ะ เนี่ยโซนตรงเนี้ยไม่ได้ร้อนมากนะคะ แต่ละที่คือมันร่มไม้มันเยอะมากอะออมก็ว่าชิลดีนะคะ มึงต้องชอบมากแน่ๆรางวัลมึงจะแต่งงานกับมัน
รางวัลชีวิตปะ วัวกลับบ้าน
หนุมานเวิลด์ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้ว อยู่ที่สนามบินภูเก็ตแล้วนะคะ ขอถอดแมสก่อนล่ำลา บ๊ายบายนะคะ ไว้เดี๋ยวแบบมีโอกาสได้ไปเที่ยวอีกคราวหน้า เดี๋ยวจะถ่ายรูปถ่าย vlog มาฝากกันอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูมาถึงจบคลิปเลย ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ออมด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ออมทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ก็เที่ยวภูเก็ตทริปนี้สนุกมากเลย เพราะว่าได้มาทั้งครอบครัว แล้วก็มีแฟนออมมาด้วย ครั้งแรกเลยนะที่มาแบบจอยกรุ๊ปใหญ่ขนาดนี้นะคะ โอเค ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีไว้คราวหน้าจะไปจังหวัดอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไปแล้วสวัสดีค่ะ